ก็ยายแกขี่รถเข้าเข้าออกอยู่อย่างเงี้ยประจำเพราะบ้านแกอยู่ข้างใน
ครับแล้วปกติพิทบูขังไว้ใช่ไหมฮะ
ไม่เคยขังเข้ามา
มันมีตะกร้ออยู่ไหม
ไม่มีตะกร้อ
หรอคะ
พิทบูเหรอฮะ
ครับผม
เป็นอุบัติเหตุนะครับหมาพิทบูนะครับกัดคุณป้านะครับคุณป้าอายุเท่าไหร่คุณป้าชื่ออะไรครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็ยายแกขี่รถเข้าเข้าออกอยู่อย่างเงี้ยประจำเพราะบ้านแกอยู่ข้างใน
ครับแล้วปกติพิทบูขังไว้ใช่ไหมฮะ
ไม่เคยขังเข้ามา
อ๋อปล่อยอ๋อปล่อยใช่ไหมครับ
เพราะมีเรื่อง ในนั้นหลายทีแล้ว
อ๋อ
แม่ไปถ่ายดูหมาอยู่
ตอนนี้ล่ามอยู่ไหมครับ
ไม่ล่ามแล้ว
หลายรอบแล้วใช่ไหมครับ
ทั้งบ้านเลย
อ๋อครับ ใส่ตะข้อปากอะไรไหม
ขาด
อ๋อตะกร้อขาดใช่ไหมครับ
มันไม่เคยดูแลหมาเลย
ตรวจสอบให้หมดทั้งครอบครัวมันน่ะ3 รอบแล้วกัดคนอื่นนะแล้วไม่เลี้ยงดูมีใบหรือเปล่าพิทบูแบบนี้มันต้องมีใบนะ ไม่เห็นมีใบเลยอ่ะเลี้ยงได้ไงอ่ะ
มันปล่อยอยู่เลยวิ่งออกมา
นี่ก็ปล่อยอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่คือประจำวันแล้วไปดูได้เลยแล้วไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรเลยอ่ะ
ครับผม
ถ้ามันไม่มีความคืบหน้าก็ปล่อยเลี้ยงให้อย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอ
ครับ แขนด้านขวานะครับตอนนี้
ตีตายจริง
แสดงว่าออกมาแล้วฟัดเลย ขออนุญาตนะครับคุณพี่เป็นเจ้าของหมาใช่ไหม
ใช่
ปกติเราปล่อยหรือว่าเราล่ามไว้
ล่ามไว้ค่ะ
แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันมีตะกร้ออยู่ไหม
ไม่มีตะกร้อ
หรอคะ
เพื่อที่เขาจะไปดูธุรกิจของเขาอ่ะคือไปขายน้ำปลา
ครับ
คือแม่เขาขายปลาสดอยู่ที่ตลาดแล้วเขาก็ ขับรถกลับเข้าบ้านในซอย แล้วไอ้เจ้าหมาตัวเนี้ยมันจะอยู่หน้าบ้าน มันก็กระโจนกัดเขาอะแหละแล้วเขาก็รถล้ม
ครับเห็นว่าหมาเนี่ยมันใส่ตะกร้อครอบปากอยู่ไหมหรือยังไงครับ
ไอ้ตรงนี้เราไม่เห็นว่ามันใส่ตะกร้อครอบปากไว้อยู่เปล่านะแต่ก็คือมันสามารถกัดให้แผลเวอะขนาด แขนแบบ เวอะอะตอนนี้คือกระดูกแตกหมดเลยอะแขนอะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ใช่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
มีอีกหลายเคสไหมครับ
ก็จะมีอีกประมาณ4เคสอะที่โดนกัดไปอะ ที่เขาโดนกัดไปเมื่อตอนต้นปีเนี้ยตอนต้นปีนี้ก็โดนกัดอันนี้กัดเข้าไปกัดเขาในบ้านเลยนะ เขาว่าเข้าห้องน้ำอยู่แล้วมันก็ตกใจอะมันมีเสียงพูดแล้วตกใจมันก็เข้าไปกัด
ครับ แล้วจากคลิปที่เห็นตอนที่เข้าไปพูดคุยกันเห็นว่าเขามีปากเสียงกันด้วยเขาว่ายังไงครับ
คือ เขาก็บอกว่าหมาเขาน่ะ ล่ามไว้ ใส่ตะกร้อครอบปากไว้ แต่พี่ถามหน่อยใส่ตะกร้อครอบปากแล้วกัดแม่พี่ขนาดเนี้ยแผล เป็นแผลขนาดเนี้ย